บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ไปเที่ยวไหนนี่ไม่ได้ไปเที่ยวเลยครับ วันนี้เหรอ วันนี้น่าจะนอน <laughs> อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
เมื่อคืนนี้ได้นอนผมขออนุญาต
จริงเปล่า
ยืนนั่งลงดีไหมครับ
ทำท่าหล่อๆปากเลอะ ปากเลอะจริงๆเสร็จแล้ว
ก็ก็เช็ดให้หน่อยสิตั้งตั้งใจเช็ดหน่อยสิเออ
เรียบร้อยแล้วครับ
จะบอกว่าปากปากปากก็เลอะเหมือนกัน จริงไหมอ่ะดูขอเห็นไหมเห็นไหมอ่าขออนุญาตเช็ดนะครับผม นี่
Three thousand dollars.
โอ้
You gotta pay me that.
แพงอ่ะไม่มีตังค์หรอกนะ มีมีไม่มีตังค์หรอกนะอยากเป็นหนี้ อยากโดนทวงหนี้ทุกวัน
Okay. I give you a choice นะ
อ่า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 
Pay me ten thousand dollars or
อ่ะ or หอมแก้ม
your heart.
อ๋อ นึกว่าหอมแก้ม อ๋อ your heart เหรอ your heart เหรอ
อะไร
ชอบซอ
โอ้โห
เฮ้
โอ้
เนาะไม่รู้ครับผม
เขาพูดภาษาเกาหลีเก่งนะคนเนี้ย
อืม
อย่างสวัสดี
เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> เอาอีกแล้ว อ่ะเอาเอามาชาเกีย사랑해. 자기야. 자기야. 사랑해.
โอ้
ได้ไหม
รู้สึก
คืออะไร
ผมยาวไปถึงกรุงเทพแล้วนะ
ชาเกีย ชาเกียแปลว่าอะไรครับ
ที่รัก
อ๋อ เป๋าเป้ย วายนี่เออมีอะไรอีก
โอ้
เอ่
เป็นโนหนึ่งของคุณลีเอ้ย
อ
เอา
เป่าเป่าเมเม baby
เป่าเป้า
เป่าเป่า
ไดสกิ
เป่าเป่า ตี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 เกอเกอโอ้大好き大好き愛してるよ
ห้ามใครจับชัยกมล
ห้ามใครจับชัยกมล
ห้ามใคร
จีบเอออ่านยังไงเป็นจับเนี่ยเออสระอีก็เหมือนก็สระอีนั่นแหละหรือเปล่านะ
อ้าว งั้นก็จับได้ใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับ
จับได้ปะ
อ่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมโนอึนถึงอ่านผิดไอ้ขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับหยิบหยิบหยิบอ่าห้ามใครจีบโนอึนอ่านเป็นจับ
ก็มันอ่านว่าห้ามใครจับ
เป็นโนหนึ่งของคุณลี
ยังไงห้ามใคร
ว้า วแหมนี่มาภาคเหนือกันทุกคนเที่ยวภาคเหนือกันหรือยังครับผมเที่ยวเจียงใหม่กันยังบอกได้เที่ยวเลยกะ
ห้ามใคร ยังเลยเหรอ
ยังเลยเหรอระวังตกไป warm up มาแล้ว
หูวอร์มอัพอะไร
เป็นยังไงบ้างอ๋อดี
โอ้เมื่อวาน
ออกกำลังกายอ๋อ warm up warm up โอ้มาฮู้จักจริงๆนะ
ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ
ที่เดียวที่อยากไปคือในใจของอึนลีเหรอเราคาดหวังเหรอวันนี้เราผมว่าผมไม่มาเนี่ยเออ
ก็มานะก็ยืนอยู่นี่
เออเออ ไม่มานะไม่มาไม่มามีใครอยากคุยกับผมไหมครับสวัสดีครับเดินเข้ามาได้นะครับทุกคนถ้ายังไม่มีอะไรวันนี้นะครับนี่ครบรอบ
<laughs> อ๋อ
ยี่สิบแปด ปีช้อปปิ้งได้นะครับผมนี
อ่า
่ นาทีนามีนาทีทองด้วยนะหลังจากจบอาจบ ยี่สิบแปดบาทเหรอ
ยี่สิบแปดบาท
ยี่สิบแปดบาทตอนนึง
ไปเลย อยากได้อะไรไปหยิบเลยไม่ตกไม่ตกไม่ตกฉันเห็นอยู่ฉันเห็นอยู่ไม่ตกไม่ตกไม่ตกโอ้ยขอโทษครับ
ขาคืออยู่อย่างนี้แล้วเมื่อกี้
ใช่ใช่แต่ว่าเห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ตกอย่าเข้าไปใกล้ๆไงไม่ได้หรออ่ะงั้นเดี๋ยวลงไปละ
ตกโอ้โหตกไปนี่คือ
เมื่อกี้นึกว่า
แย่เลย
เมื่อกี้นึกว่ากงอยู่จังหวะพุ่งเข้ามา
อืม กงยูอันนั้นกงยูอันนี้กงอะไร
กงชา หลอกหลอกหลอก
อากง
<laughs> ไม่สิพ่อกงยูของพี่
อ๋อ อุ้ยจะเปลี่ยนจากพ่อกงยูของพี่เป็นพ่อกงยูของน้องได้ไหม
<laughs> ได้พ่อกงยูของน้อง
เออ น้องอะไรน้องผู้กันนะเปล่า
ฮะเฮ้ย
นะ
น้องดินสอสีได้ไหม
โอ้โถดินสอสียี่สิบสี่สี
ถึงดินสอสีมันจะมียี่สิบสี่สีอะ
อืมทำไมทำไมคาดหวังแล้วนะเอารอทุกคนจับหู จับตาฟังเอ๊ะจับตาฟังจับหูอ่ะเล่นยังไง
ถึงดินสอสีมันจะมียี่สิบสี่สี
แต่
แต่หัวใจที่มีเนี่ย
มีอะไร
ดวงเดียวเท่านั้นนะ
โอ้โห อย่าไปยอม
ไหนสู้มาสิ
มา อืม อืมคิดไม่ออก <laughs> ให้ให้สู้ตลอดเวลาก็อืมจริงเราเราก็สู้อยู่แหละ ยอมยอมยอมให้ อ่ายอม ยอมให้เธอคนเดียวนั่นแหละ อืม
เธอก็คือ
ก็ก็คือ ก็ กินข้าวยังจ๊ะ
<laughs> มันเปลี่ยนเรื่องไวจัง <laughs> ไม่ใช่หนา
ไม่ใช่หนา
ฉันอยู่ตรงนี้เธออยู่ตรงไหน
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือฉันน่ะอยู่อยู่ตรงนี้กับเธอไง เออแล้วเธอจะเล่นมุกเธอจะเล่นอย่างเงี้ยฉันเหรอ
ขอโทษนะ ขอโทษนะเดบิวต์เป็นตลกคาเฟ่มาเนี่ยสองคนเนี่ย
อ่ะเวลาเดินออกจากบ้านเนี้ยอ่ะไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาอ่ะไม่ใช่ไม่เอาเราเราไม่ตลกหรอก ฮะ
เราไม่ค่อยขายตลกกันเท่าไหร่
เราไม่ขายตลกแต่เราขายอะไร ขายหล่อ อืม เล่นกับระบบซะแล้ว วันนี้ขอขายความ
<laughs> อะไรสิ
<laughs> วันนี้ขอขายความ น่ารักแล้วกัน
อ่าไหนไหนน่ารักที่สุดในโลก น่ารักที่สุดในโลกทำให้ดูหน่อย
น่า น่าคงน่ารักยังไง
ไหนทำหน้า ไหนทำหน้า Jiab Jiab สิ
Jiab Jiab เมื่อเห็นทุกวันแล้วยังไม่เบื่ออีกเหรอ
ว้าว
โอ้ยกว่าเห็นเขาเห็นหน้าเจี๊ยบผมหมดเลยนะ ฮะ
เอ้ย ไม่ธรรมดา โอ้โอ้
โอ้ไม่ธรรมดาอ่ะเนี่ยบอกแล้วมาขายน่ารักวันนี้ไม่มาขายขำ
ไม่ธรรมดา โอ้โห แรงมาก
ใคร โอ้เกิดไม่ทันเอ้ยผมก็ไม่เกิดไม่ทันเหมือนกัน เกิดไม่ทัน จริง แต่เชื่อว่าเกิดแต่เชื่อว่าเกิดไม่ทัน เกิดก่อนเป็นพี่
เกิดหลังเป็นแฟนพี่ได้ป่ะ
วาย วะเดี๋ยวโอ้โอ้เกิดทีหลังเป็นแฟนพี่ได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้หนา
ไม่ได้ ไม่ได้
จ้า
<laughs>